การควบคุมสภาวะภายในจิตใจให้มีความสมดุล ไม่ขึ้นไม่ลงตามสภาวะของ ภายนอกที่แต่ละวันที่เราจะต้องเข้าไปได้รับสัมผัส จะเห็นว่าคลื่นกระแสภายในจิตใจของเรานั้นถ้าเรารู้จักวิธีที่จะหัดควบคุมให้อยู่ในสภาวะของความเป็นกลางให้ได้มากที่สุดเท่าที่เราจะทำได้ สภาวะภายใน ที่มันไม่สมดุลนั้นมันก็จะไม่ทำลายสภาวะของจิตใจของเราได้อีกต่อไป เพราะฉะนั้นการที่เราจะฝึกอบรมจิตใจของเรานั้นหมัดมันอบรมฝึกฝนโดยการที่ หัดสังเกต สภาวะภายในใจ มีการรับรู้แล้วจิตใจเรานั้นมีความกระทบเป็นอย่างไร มีการกระทบดีกระทบร้ายเมื่อกระทบดีจิตใจมีการ ขึ้นนะจิตมันก็จะเคลื่อนจากฐานความเป็นสมดุลออกไป เราก็จะหัดสังเกตเมื่อมี สิ่งที่กระทบเข้ามาแล้วมีความรู้สึกไม่ดีนะจิตใจมันก็จะมีการเคลื่อนลงก็เรียกว่าจิตตกนะเพราะฉะนั้นการที่เราได้ใช้การฝึกสังเกตนะเฝ้าระวังนะมันเป็นการระลึกรู้เขาเรียกว่ามีสตินั่นเอง พอสติเข้าไปรับรู้ใน ความรู้สึกนะ ทั้งสุขทั้งทุกข์ไม่สุขไม่ทุกข์ก็ตามอันนี้จะรับรู้ในเรื่องของเวทนาในใจ คือมีความรู้สึกต่างๆนะแทรกเข้ามาจากความเป็นกลางทำให้จิตใจเราเปลี่ยนฐาน มีขึ้นมีลง จะเห็นว่าทั้งวันเราจะมีความรู้สึกแบบนี้ทั้งวันเลยถ้าเราสังเกตให้เห็นให้ดีเถอะเราก็จะเห็นว่า จิตนั้นมันเหมือนเครื่องยนต์มันจะมีขึ้นมีลงเหมือนลูกสูบรถ ถ้าเราได้เรียนรู้ในการเฝ้าระวังเราก็เหมือนกับว่าเราก็ไม่ให้ลูกสูบนั้นมันเคลื่อนเหมือนรถก็ดับไว้เครื่องมันก็ไม่ต้องทำงาน นะจิตมันต้องเป็นสภาวะที่ไม่มีขึ้นมีลงอันนี้จึงจะเป็นจิตที่มีคุณภาพนะ มีการเป็นการวางความเป็นกลางของใจได้ จิตที่มีขึ้นมีลงบ่อยๆมันก็จะทำให้สภาวะต่างๆภายในเราแปรปรวนชีวิตเราก็แปรปรวนตาม ถ้าเผื่อเรารู้หลักเข้าใจหลักแบบนี้ การควบคุมสภาวะภายในเป็นสิ่งสำคัญอย่างยิ่ง ถ้าเผื่อเราการเรียนรู้เนี่ยเราจะเห็นว่าคลื่นภายในของเราเนี่ยมันจะมีกระแสคลื่นที่เรา สามารถที่จะรับได้ ถ้ากระแสคลื่นภายในเราเนี่ยมันกระโดดไปกระโดดมาจิตมันก็นะบางทีเราจะเห็นเลยบางทีเราแค่ตื่นเต้นเนี่ยจิตมันก็สั่นมันก็ส่ายจิตมันก็ขยับได้นะให้หัดสังเกต นะบางทีมีความรู้สึกกลับขึ้นมาความรู้สึกภายใน ใจอย่างที่เคยบอกมันก็มีผลไปทางกายนะส่งไปที่กายโดยอัตโนมัติเลย กายก็จะรับรู้เลยมีการเย็นร้อนแล้วแต่สภาวะที่เกิดขึ้นนะ อย่างคนโกรธเนี่ยมันก็จะร้อนเข้ามา คนโลภก็จะเย็นเข้ามาบ้างอะไรอย่างนี้เพราะฉะนั้นเราก็จะต้องรู้ว่ามีสภาวะสิ่งใดที่เกิดขึ้นในใจของเราแล้วเนี่ยเราต้องเป็นผู้หัดสังเกตเฝ้าระวังให้เป็น อย่าได้ปล่อยให้สภาวะเหล่านั้นครอบงำจิตใจของเรานาน ถ้าเผื่อเราอยู่กับสภาวะแบบนั้นนานจิตเราไม่มีสติไม่มี สมาธิเพียงพอเนี่ยเราก็จะมีผลนอกจากมีผลใจมีผลทางกายแล้วเนี่ยมันก็จะส่งไปทำให้มีเกิดการ ตอบโต้เป็นการกระทำนะเป็นการกระทำไม่ว่าจะทางกายวาจาหรือใจอย่างใดอย่างหนึ่งมันก็จะต้องออกไปเพราะว่าอันนี้มันเป็นปฏิกิริยาตอบสนองซึ่งกันและกัน เพราะฉะนั้นการฝึกสังเกตสภาวะภายในโดยใช้สติเข้าไปเรียนรู้นั่นแหละเป็นสิ่งที่ทำให้เรานั้น เหมือนกับที่ท่านเรียกว่า calm down นะจิตใจเราเนี่ยมันลงมาได้ถ้าเผื่อมันเปลี่ยนเราก็ให้มันลงมาให้มันรู้จักที่จะ ไม่มีการ ตื่นขึ้นหรือ ลงไปนะให้อยู่ตรงกลางให้เป็น จิตเราก็จะต้องฝึกฝนอย่างนี้แหละเป็นการไม่ให้เราจิตเราล่องไปกับสภาวะของอารมณ์นะจนปรุงแต่งไปตามกิเลสไม่ว่าจะโกรธจะโลภจะหลงก็ตามนะเราก็จะได้ไม่กระทบภายนอกให้สร้างเป็นสิ่งเป็นกรรมที่ไม่ดีออกไปให้มีแต่ก่อนจะออกก็จะต้องมีสติระลึกรู้เนื้อรู้ตัวไว้ให้มากก็ฝากไว้ให้ท่านได้นำไปทบทวนและนำไปพิจารณาไว้เสมอขอเจริญพร